ท่านผู้อำนวยการกมลจิตบุญ ได้กล่าวเปิดการประชุมเพื่อรับฟัง หัวข้อการประเมินจากคณะกรรมการประเมินจากภายนอกขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ตัวนี้ตัวล็อกนะ ตัวนี้ตัวล็อก
กราบเรียนท่านคณะกรรมการ ประเมินมาตรฐาน คณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรืออักษรย่อสมศ.ผมต้องกราบขออภัยที่พูด ผิดตั้งแต่ประโยคแรก เพราะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับ โรงเรียนบ้านปรางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต2ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการทั้ง3ท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ การมาประเมินของคณะกรรมการในวันนี้ทางโรงเรียนต้องขออนุญาตนำเรียนท่านว่า จะขอแนะนำ โรงเรียนบ้านปรางให้คณะกรรมการได้รู้จัก นอกจากจะแนะนำเรื่องของ บุคลากร ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนแล้วเนี่ยก็จะขอแนะนำเรื่องของการ บริหารจัดการของโรงเรียนบ้านปราง และระบบการอะไรต่างๆพอสังเขปให้คณะกรรมการได้รับทราบ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้เตรียมเรื่องของ เอกสารหลักฐานร่องรอยที่ทางโรงเรียนโดยคณะครูและนักเรียน ได้ปฏิบัติกิจกรรม มาทุกปีทุกปีโดยตลอดนั้น มานำเสนอท่าน ซึ่งก็จะใช้ห้องประชุม ลีลาวดีแห่งนี้ เป็นห้องประชุมที่ อาจจะใช้ในการประเมินเป็นหลัก เราก็มีห้องที่เป็นห้องจัดแสดง ผลงานของเด็กนักเรียน ซึ่งเราได้จัดที่ห้องข้างเคียง ซึ่งถัดจากห้องประชุมแห่งนี้อีกหนึ่งห้องนะครับ โรงเรียนบ้านปราง มีผู้บริหาร2คน เป็นผู้อำนวยการ1รองผู้อำนวยการ1แต่ตามกรอบมาตรฐาน ตามขนาดของโรงเรียนแล้วเนี่ย ก็สามารถขอกำหนดตำแหน่งรองผู้อำนวยการได้2ตำแหน่ง ซึ่งในปีที่ผ่านมาเราพบว่า เรายังขาดบุคลากรด้านงานสอน เราเลยกำหนดเป็นตำแหน่งครูผู้สอน ในตำแหน่งว่าง ซึ่งเป็นตำแหน่งบริหาร เพราะฉะนั้นปัจจุบัน ตำแหน่งบริหารก็จะมีอยู่2ตำแหน่ง แล้วก็มีคุณครูซึ่งเป็น ข้าราชการ 41 ท่าน ครูอัตราจ้าง ซึ่งเป็นอัตราจ้างโดยสพท.และอัตราจ้าง โดยงบประมาณของทางโรงเรียนเอง รวม7ตำแหน่ง เป็นเจ้าหน้าที่ที่สนับสนุน การปฏิบัติงานในโรงเรียน และปฏิบัติงานสอน รวมทั้ง พนักงานพี่เลี้ยง นักเรียนอนุบาลและพนักงานครัวตลอดจนพนักงานความสะอาด และยามรักษาการ ทั้งสิ้น 12 ตำแหน่ง มีพนักงานบริการ ซึ่งเป็นพนักงานบริการตำแหน่งช่างไม้3 2 ตำแหน่งและก็เป็นพนักงานบริการอัตราจ้างสพท. 1 ตำแหน่ง รวมพนักงานบริการ 3 ตำแหน่ง เรามีบุคลากรรวมทั้งสิ้น 65 ตำแหน่งครับ อันนี้เป็นข้อมูลณวันที่ 28 กรกฎาคม 2554 ข้อมูลโดยทั่วไปของโรงเรียนบ้านปราง เนื่องจากโรงเรียนบ้านปรางเป็นโรงเรียนที่ ตั้งในเขตชุมชน ซึ่งเป็นชุมชนที่อยู่ในศูนย์กลางของอำเภอ และก็ใกล้เคียงส่วนราชการต่างๆดังนั้นทำให้โรงเรียนบ้านปราง มี สถานที่ตั้งค่อนข้างที่จะคับแคบ มีพื้นที่ โดยรวมประมาณ 11 ไร่ แล้วก็มีนักเรียนที่เป็นนักเรียนจากนอกเขตบริการหลักของโรงเรียน หลายหมู่บ้านหลายตำบล ก็ส่งบุตรหลานมาเรียนที่นี่ ทำให้โรงเรียน อาจจะมีสภาพที่ คับแคบ แต่เราก็สามารถที่จะแก้ปัญหา ให้การจัดการเรียนการสอน ให้ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ปัจจุบันโรงเรียนบ้านปรางได้จัดการศึกษาเป็น3ระดับ มีระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษา ในระดับปฐมวัยนั้นเราได้จัด อนุบาล 1 2 ห้อง อนุบาล 2 2 ห้อง ระดับประถมศึกษา ได้จัด ชั้นเรียนละ3ห้อง ตั้งแต่ป.1 ถึงป.6 รวมทั้งสิ้นมี 18 ห้องเรียน ส่วนระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เราได้จัด ระดับชั้นละ2ห้อง มีมัธยมศึกษาปีที่1 2 ห้อง มัธยมศึกษาปีที่2 2 ห้อง มัธยมศึกษาปีที่3 2 ห้อง รวมทั้งหมด 6 ห้อง จำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย มีจำนวนนักเรียนรวม 89 คน เป็นนักเรียน ระดับอนุบาล 1 อนุบาล 2 ประถมศึกษามี 554 มัธยมศึกษาตอนต้น 162 รวมนักเรียนทั้งสิ้นขณะนี้ 814 คน ในส่วนของพื้นที่เขตบริการทางการศึกษาของโรงเรียนเรามีเขตบริการหลัก4หมู่บ้าน มีบ้านปรางหมู่3บ้านปรางหมู่7บ้านปรางหมู่8และบ้านต้นแหลง ตำบลชัยวัฒนา นอกจากนั้นก็มีเขตบริการรอง ประกอบด้วย หมู่บ้านและตำบลใกล้เคียง หลายหมู่บ้าน ภาพรวมของโรงเรียนบ้านปราง โรงเรียนบ้านปรางเป็นโรงเรียนที่ตั้งมายาวนานมีประวัติ เก่าแก่ มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ ดั้งเดิม เพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องของปรัชญาโรงเรียน มีคติธรรมประจำโรงเรียน มีคำขวัญของโรงเรียน ซึ่งในส่วนของคำขวัญโรงเรียน เป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนกำหนดเพื่อที่จะเป็น จุดที่นักเรียน ได้มองเห็นคุณลักษณะของตนเอง และเป็นจุดเน้นที่คุณครูผู้สอนทุกคนเนี่ยจะต้อง รำลึกนึกถึงในการอบรมสั่งสอนให้นักเรียนเป็นคนดี ซึ่งคำขวัญนี้เราสื่อกันว่าเป็นการสร้างเด็กดีของโรงเรียนบ้านปราง มีคำว่ารักสะอาด มารยาทงาม มีความอดทน ตรงต่อเวลา รู้รักสามัคคี มีวินัยใฝ่คุณธรรม สำหรับตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน จะเป็นรูปพระธาตุเปล่งรัศมีบนฐานสามเหลี่ยม มีความหมายว่า ฐานสามเหลี่ยมหมายถึงฐานมั่นคง พระธาตุหมายถึงพระธาตุวัดปราง รัศมีหมายถึงสติปัญญาเฉลียวฉลาด สีม่วงเหลืองหมายถึงสีประจำโรงเรียนบ้านปราง สีประจำโรงเรียนบ้านปรางเป็นสีม่วงเหลือง มีความหมายว่า สีม่วงคือความเข้มแข็งมั่นคง สีเหลืองหมายถึงคุณธรรมความดี ถึงทั้งสองสีก็เป็นการสื่อถึงความ มั่นคง เข้มแข็งทางด้านวิชาการ สีเหลืองก็สื่อถึงคุณธรรมความดีที่เรามุ่งหวังปลูกฝังเด็กนักเรียนให้เป็นคนดี นอกจากนั้นเราก็มีต้นไม้เป็นดอกไม้ประจำโรงเรียน คือดอกลีลาวดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปรางเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนต้นแบบ นำร่อง และเป็นศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ ในหลายโครงการทั้งเป็นศูนย์ของสพท.ของเขตพื้นที่การศึกษา อัตลักษณ์ของเรา ใช้คำว่านำวิชาการและเทคโนโลยี เนื่องจากว่าโรงเรียนบ้านปรางเป็นโรงเรียนต้นแบบ1อำเภอ1โรงเรียนในฝัน เป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนาการเรียนรู้ ในด้านต่างๆเช่น ศูนย์แม่ข่ายโรงเรียนในฝันแหล่งเรียนรู้จังหวัดน่าน ศูนย์ปฐมวัยต้นแบบเครือข่ายอำเภอปัว โรงเรียนโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์การเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนศูนย์เครือข่ายคุณธรรมจริยธรรมในสถานศึกษา โรงเรียนศูนย์พัฒนาการกีฬา และดนตรีไทยพื้นบ้าน ระดับตำบล ศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษาอำเภอปัว หรือใช้คำว่า Elite Network Center นอกจากนั้น โรงเรียนยังเป็นศูนย์ พัฒนาการจัดการเรียนรู้ในกลุ่มสาระต่างๆของเขตพื้นที่การศึกษา สำหรับโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ นำร่องการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ของเขตพื้นที่การศึกษาน่านเขต 2เป็นโรงเรียนต้นแบบ ขออภัยครับ เป็นโรงเรียนต้นแบบ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงของกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับ ในเรื่องของการจัดกิจกรรมพัฒนาทักษะวิชาการ หรือห้องปฏิบัติการแหล่งเรียนรู้ ซึ่งเป็น อัตลักษณ์ของโรงเรียนนั้น โรงเรียนได้พัฒนาห้องเรียนห้องปฏิบัติการ ให้เป็นไปตามระบบของการพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ ซึ่งขณะนี้เราได้มีการปรับปรุงห้องเรียน ให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ และปรับปรุงห้องปฏิบัติการให้เป็นห้องแหล่งเรียนรู้ โรงเรียนในฝันของจังหวัดน่าน เพราะฉะนั้นทุกปีโรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนแม่ข่ายในการจัดอบรม บุคลากรของโรงเรียนในฝัน เครือข่ายของเขตพื้นที่การศึกษาน่านเขต 2นอกจากนั้นในเรื่องของมาตรการส่งเสริม และพัฒนาทักษะวิชาการและแหล่งเรียนรู้ ทุกปี ทางโรงเรียนก็จะมีการทำโครงการ พัฒนาทักษะการเรียนรู้กลุ่มสาระทั้ง8กลุ่มสาระตลอดจนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อที่จะประเมินผลและก็สรุปในสิ้นปีการศึกษา ซึ่งเราก็จะจัดเป็น นิทรรศการผลงานทางวิชาการ เป็นประจำทุกปี ซึ่งทุกปีเราจะจัดเป็นงานปรางปริทัศน์ ซึ่งนอกจากที่เราจะนำเสนอผลงานการพัฒนาในโรงเรียนแล้วเนี่ย เราก็ได้เชิญโรงเรียนเครือข่าย โรงเรียนใกล้เคียง ให้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แล้วก็มาร่วมจัดนิทรรศการด้วยเป็นประจำทุกปี นอกจากนี้เราก็มีการ สานฝันโรงเรียนดีใกล้บ้าน โดยกำหนดเป็นมาตรการที่ให้ชุมชนมีส่วนร่วมในเรื่องของการขับเคลื่อน พัฒนาการศึกษา และขับเคลื่อนจุดเน้นการพัฒนาของโรงเรียนให้บรรลุเป้าหมายทุกปี นอกจากจะเป็นกิจกรรมที่สร้างความร่วมมือสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนแล้ว เราก็ให้ชุมชน มีส่วนร่วม ถือเป็นกิจกรรมระดมทรัพยากรประจำปีของทางโรงเรียน ซึ่งในปีนี้เป็นปีที่ 4 เราก็ใช้งบส่วนหนึ่งเอามาปรับปรุงห้องประชุมแห่งนี้ ซึ่ง 3 ปีที่ผ่านมาเราก็ใช้ในเรื่องของการต่อเติม เหล็ก เสริมรั้วรอบโรงเรียน ปี 52 เราก็มายกอาคารเรียน1หลัง ปี 53 เราก็สร้างอาคารเรียนชั่วคราวเพิ่มเติมในระดับมัธยมเป็นอาคาร ชั้นเดียว2ห้อง และปีนี้เราก็ได้มีการใช้ในการปรับปรุงห้องประชุมแห่งนี้ เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการเรียนการสอน และการประชุมบุคลากร ในด้านวิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านปรางมีวิสัยทัศน์ว่า โรงเรียนบ้านปรางนำด้านวิชาการและเทคโนโลยี มีแหล่งเรียนรู้ ครูเป็นผู้นำทางวิชาการ บริหารงานเข้มแข็ง โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม ซึ่งเป็นวิสัยทัศน์ที่สะท้อนถึงกิจกรรมโครงการดังได้ที่ได้นำเรียนมาแล้ว นะครับ สำหรับพันธกิจ ก็ได้กำหนด พันธกิจ4ด้าน ซึ่งเป็นพันธกิจที่ ถอดแบบมาจากวิสัยทัศน์ทั้งหมดนะครับใน4ด้านในเรื่องของด้านที่1พัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่งเป็นคนดีและมีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ 2. พัฒนาแหล่งเรียนรู้โครงสร้างพื้นฐานจัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียน 3. พัฒนาครูให้เป็นผู้นำทางวิชาการ ให้มีความรู้ประสบการณ์ตามมาตรฐานวิชาชีพ 4. พัฒนาระบบบริหารงานโรงเรียนให้เข้มแข็งโดยทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมจัดการศึกษา พันธกิจ 4 ประการนี้ถือว่าเป็นพันธกิจที่สำคัญของทางโรงเรียน เนื่องจากว่าโรงเรียนวัดปรางเป็นโรงเรียนที่ ได้รับการคัดเลือก เป็นโรงเรียนต้นแบบ เป็นโรงเรียนศูนย์พัฒนา ซึ่งต้องมีหน้าที่ในเรื่องของการพัฒนาโรงเรียนเครือข่าย ตามภารกิจ ดังนั้นการที่ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่งคนดี และมีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ จึงเป็นเป้าหมายที่สำคัญของโรงเรียนเป็นอย่างยิ่ง นอกจากนั้น เราได้เร่งในเรื่องการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ โครงสร้างพื้นฐาน การจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ สำหรับแหล่งเรียนรู้เนี่ยนอกจาก เราจะพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เราก็ได้มีโครงการที่ จะทำเครือข่าย การพัฒนาแหล่งเรียนรู้และใช้แหล่งเรียนรู้นอกโรงเรียน ทั้งในระดับตำบลอำเภอและต่างจังหวัด โดยเรามีกิจกรรมมีโครงการที่นำเด็กไปแหล่งเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้เป็นประจำทุกปี สำหรับครู โรงเรียนบ้านปางถือว่าเป็นครู ที่เป็นต้นแบบและเป็นผู้นำทางวิชาการ หลายกลุ่มสาระ หลายโครงการ ดังนั้น การพัฒนาครูให้เป็นผู้ที่เท่าทันรู้กับประสบการณ์ ความเปลี่ยนแปลง ที่มีการเปลี่ยนไปเป็นประจำทุกปี ให้ก้าวทันกับมาตรฐานวิชาชีพ ถือว่าเป็น แนวทางที่สำคัญ โดยเฉพาะที่นี่เรามีคุณครูที่ผ่านการประเมิน ในเรื่องของการ ประเมินคุณครู สอนดีคุณครูดีเด่นและคุณครูที่มีวิทยาฐานะ ที่มีผลงานทางวิชาการ ในระดับชำนาญการพิเศษ ค่อนข้างมาก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 40% ของจำนวนครูทั้งหมด ในเรื่องของระบบงานของโรงเรียนเนื่องจากว่าเป็นโรงเรียนในฝัน แล้วก็เป็นโรงเรียนที่มีบุคลากรมีคุณครูนักเรียน และเจ้าหน้าที่ในโรงเรียนทั้งหมด ถึง 65 คนดังกล่าว โรงเรียนจำเป็นที่จะต้องมีการจัดระบบงานของโรงเรียน ให้มีความเข้มแข็งชัดเจน เพื่อที่จะเป็นแนวทางการปฏิบัติงานของคุณครู ให้บรรลุเป้าหมาย ในส่วนของเป้าหมายของโรงเรียน โรงเรียนก็กำหนดเป้าหมายการพัฒนาตามพันธกิจ มีเป้าหมายอยู่ 6 ด้าน ด้านที่ 1 มีเป้าหมายที่จะพัฒนาผู้เรียนเป็นคนเก่งเป็นคนดี และมีทักษะการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ ประการที่2มีเป้าหมายเรื่องการจัดแหล่งเรียนรู้จัดห้องเรียนห้องปฏิบัติการและจัดหาครุภัณฑ์ตามเกณฑ์มาตรฐาน ประการที่3โรงเรียนมีการปรับเรื่องโครงสร้างพื้นฐานการจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ประการที่4มุ่งพัฒนาครูเป็นผู้นำทางวิชาการมีความรู้และประสบการณ์ตามมาตรฐานวิชาชีพ ประการที่5จัดระบบงานโรงเรียนให้เข้มแข็งโดยให้ทุกฝ่ายได้มีส่วนร่วมการจัดการศึกษาของโรงเรียน ประการที่6ให้ผู้เรียนได้รับโอกาสทางการศึกษาและมีความเสมอภาคในการรับบริการ เป้าหมายทั้ง6ประการเราก็นำมากำหนดเป็นกลยุทธ์การพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งกลยุทธ์ต่างๆเหล่านี้เราก็นำมาเป็น ประเด็นในการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาของโรงเรียน ซึ่งในปัจจุบันเราใช้แผนพัฒนาการศึกษาโรงเรียนระยะสั้น 5 ปี เป็นแผนพัฒนาปีพุทธศักราช 2553 ถึง 2557 นอกจากที่จะมีแผนพัฒนาการศึกษาเป็นแผนระยะสั้น 5 ปีแล้ว เราก็ได้มีเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ซึ่งยึดตามกลยุทธ์ ในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนทั้ง 6 ประการดังกล่าว นอกจากนั้นเราก็มีการกำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เนื่องจากในปี 2553 ถึง 2554 ในปีนี้ สพท.ได้กำหนดจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ดังนั้นโรงเรียนบ้านปรางก็ได้กำหนดจุดเน้นการพัฒนาผู้เรียนโดยสอดคล้องกับจุดเน้นของสพท.และเริ่มในส่วนของ เป็นบริบทของโรงเรียนบ้านปรางเองในระดับอนุบาล ในชั้นอนุบาลจุดเน้นของโรงเรียน มีจุดเน้นในเรื่องของการพัฒนาการสมวัย ตามเกณฑ์มาตรฐานปฐมวัยและฝ่ายคุณธรรม ชั้นป.1 ถึงป.3 มุ่งให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีทักษะการคิดพื้นฐาน ทักษะชีวิต มีทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามวัยและใฝ่ดี ชั้นประถมปีที่ 4 ถึง 6 มุ่งให้ผู้เรียนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น มีทักษะการคิด พื้นฐาน ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามวัยและใฝ่เรียนรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง มัธยมศึกษาปีที่ 3 แสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง ใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ มีทักษะการคิดขั้นสูง ทักษะชีวิต ทักษะการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ตามวัย และอยู่อย่างพอเพียง จุดเน้นต่างๆเหล่านี้ และก็กลยุทธ์ของสถานศึกษา เราได้ นำมากำหนดเป็นโครงการและกิจกรรม ในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนบ้านปราง ถือเป็นแผนประจำปีของทางโรงเรียน สำหรับระบบงานโรงเรียนที่สำคัญที่อยากจะแนะนำท่านคณะกรรมการ ระบบงานโรงเรียนบ้านปราง การบริหารงานของโรงเรียนเราบริหารงานโดยใช้ ระบบตามกรอบภารกิจของสพฐ ซึ่งมีระบบใหญ่ เป็นระบบบริหารงานโรงเรียนทั้ง4ฝ่าย มีเรื่องของระบบจัดการเรียนรู้ของโรงเรียน ระบบประกันคุณภาพภายใน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงสร้างบริหารงานโรงเรียนตามระบบงานของสพค ซึ่งมีขอบข่ายภารกิจงาน4ด้าน ซึ่งเป็นงาน4ฝ่ายของทางโรงเรียน เราได้กำหนด กลุ่มงานและงานที่จะต้องปฏิบัติในแต่ละฝ่าย ดังที่ได้กำหนด ไว้เป็นกลุ่มงานให้บุคลากรทางโรงเรียนปฏิบัติ ตามโครงสร้างที่ได้นำเสนอ ในส่วนของระบบจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นระบบที่ทางโรงเรียน มุ่งหวังให้คุณครู จัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ โดยการจัดในเชิงระบบซึ่งเริ่มตั้งแต่การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การใช้หลักสูตรและจัดการเรียนรู้ การวัดประเมินผลการเรียน แล้วก็มีการสรุปรายงานผลการเรียน ต่อสถานศึกษา ซึ่งในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรเราก็จะมีการทบทวนหลักสูตรเป็นประจำทุกปี เป็นการประเมินผลการใช้หลักสูตร เนื่องจากโรงเรียนบ้านปรางเป็นโรงเรียนต้นแบบและนำร่องการใช้หลักสูตรสถานศึกษาในปี 2552 เป็นต้นมา เราก็มีการติดตาม ศึกษาวิจัยการใช้หลักสูตรร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาน่านเขต 2แล้วก็มีการประเมินการใช้หลักสูตรและปรับหลักสูตร เป็นประจำทุกปี ในขั้นตอนที่2ในการใช้หลักสูตรในการจัดการเรียนรู้ เราก็ได้กำหนดให้คุณครู ใช้หลักสูตรและจัดการเรียนรู้โดยนำเอาระบบ โรงเรียนผู้นำการเปลี่ยนแปลง หรือใช้อักษรย่อว่าระบบคาสี คือขั้นตอนการจัดการเรียนรู้4ขั้นของสพท.เริ่มตั้งแต่การใช้ ข้อมูลพื้นฐาน ในการคัดกรองเด็กรับเด็กที่เลื่อนชั้นมาเพื่อที่จะมาคัดกรองแยกกลุ่มเด็กเพื่อใช้ในการช่วยเหลือและจัดการเรียนรู้ ค่า2เป็นเรื่องของการศึกษา เด็กเป็นรายคนรายกรณี แล้วก็มีการเชื่อมโยงกับระบบดูแลช่วยเหลือเด็กของทางโรงเรียน อันที่3คา3เป็นเรื่องของการส่งเสริมให้ครู ผลิตสื่อ สร้างเครื่องมือสร้างนวัตกรรมเพื่อที่จะ พัฒนาคุณภาพการศึกษา ให้มีประสิทธิภาพ และประการสุดท้าย ส่งเสริมให้คุณครูรู้จัก การ สรุปประเมินผลและการรายงาน โดยเฉพาะเรื่องของระบบจัดการเรียนรู้ ทางโรงเรียนกำหนดให้คุณครูต้องรายงานผลจัดการเรียนรู้ ในทุกสาระในทุกระดับชั้นที่ตนเองรับผิดชอบ เมื่อรายงานระบบจัดการเรียนรู้ เป็นรายงานจัดการเรียนรู้ของตนเองแล้ว ก็ให้คุณครูผู้สอน มีการประเมินตนเองซึ่งเป็น ระบบที่ขับเคลื่อนเชื่อมโยงกับระบบประกันคุณภาพภายใน เพื่อที่จะนำข้อมูลทุกส่วน เอาสรุปเป็นรายงานของทางโรงเรียน เพื่อทำรายงานจัดการศึกษาของโรงเรียนประจำปี อันนี้ก็เป็นระบบจัดการเรียนรู้โดยสรุป สำหรับระบบประกันคุณภาพภายใน ทุกปีเราก็ให้คุณครู ได้มีการประเมินตนเองโดยใช้กรอบมาตรฐาน การศึกษาระดับปฐมวัยในชั้นปฐมวัยในชั้นอนุบาล และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานในระดับประถมและมัธยมต้น ผลการประเมินตนเอง เราก็นำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนพัฒนาการศึกษาประจำปี ซึ่ง เป็นข้อมูลที่สำคัญ ที่เราจะกำหนดในเรื่องของการดำเนินงานตามแผน ทุกปีโรงเรียนบ้านปรางมีการ จัดประชุมสัมมนา บุคลากรเพื่อกำหนดโครงการแผนงาน เพื่อให้เป็นไปตามแผนพัฒนาการศึกษาจุดเน้น และนโยบายของทางสพป สพท ซึ่งการดำเนินงานทุกปี เราก็จะให้กลุ่มสาระ เป็นแม่งานเป็นแกนหลัก ในเรื่องของการขับเคลื่อน พัฒนาคุณภาพการศึกษาในกลุ่มสาระ ให้ระดับชั้น ซึ่งให้ความสำคัญการทำงานในระดับชั้นในเรื่องของการแก้ปัญหาเด็กนักเรียน ช่วยเหลือเด็กนักเรียน ตลอดจนการดูแล ในด้านต่างๆทั้งด้านสุขภาพอนามัย ด้าน ปัญหาในครอบครัวของเด็กนักเรียนเอง โดยเชื่อมโยงกับคุณครูประจำชั้นทุกระดับชั้น ทีนี้การดำเนินการตามแผนในส่วนของ งบประมาณเราก็มีการกำหนดแผนรายจ่าย เพื่อเอามาใช้ในการสนับสนุน การดำเนินงานโครงการกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน เป็นประจำปี แล้วก็มีการกำหนด ค่าใช้จ่าย ในแผนพัฒนาการศึกษา ซึ่งส่วนหนึ่งทางโรงเรียนเราจะมีการเก็บ เงินบำรุงการศึกษา มีการระดมทรัพยากรจากภายนอก ซึ่ง งบทุกส่วน เราก็จะมีระบบในการใช้จ่าย โดยเข้มงวดและก็ใช้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ระบบการคุณภาพภายใน ตรงเรื่องของการ ปรับปรุงพัฒนา เมื่อมีการดำเนินการตามแผนคือทำโครงการกิจกรรมต่างๆเราก็จะมีการติดตามผลเพื่อนำผลนั้นเอามาปรับปรุงพัฒนา ให้มี ประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็มีขั้นตอนสุดท้ายในเรื่องของการสรุปรายงานผลต่อทางโรงเรียน เมื่อสรุปรายงานผลการปฏิบัติ ผลก็จะต้องสะท้อนกลับไปที่ นำไปวางแผนพัฒนา ในปีต่อไปเพราะฉะนั้นทุกสิ้นปีการศึกษา เราก็จะมีการ